อ่ะก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้มาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ อ่าวันนี้เราก็จะมาเล่น FIFA Online สาม นะครับ บนมือถือนั่นเองนะครับ ก็หลายคนก็คงจะรู้จักกันนะครับ แต่ว่ามันบังคับไม่ได้นะครับ ก็นะครับ ผมก็เอ่อวันนี้นะครับผมก็จะมาเอ่อวันนี้ผมก็จะมาตีบวกนักเตะกันนะครับ ก็เห็นว่าผมจะมีผู้จัดการสองคนนะครับ ก็คือผู้จัดการที่สองนะครับผมก็ทำการขายทีมนะครับ แล้วก็จะย้ายมาเล่นผู้จัดการที่หนึ่งนะเป็นบาร์เซโลนานะครับ ก็ไปดูผู้จัดการที่สองก่อนนะครับ ว่ามีอะไรมั่งนะครับ ก็จะมาเปิดไอเทมทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ตังมีอยู่เจ็ดล้านนะครับนะครับ เอ้ยไม่ใช่สามล้านห้านะครับโอเคนะครับ ก็สังเกตว่าที่ transfer นะครับ มันจะมีลงทะเบียนอยู่หนึ่งนะครับ ขายเจ็ดนะครับ ก็คือตัวหลักของผมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ยังไม่ ก็ยังจะไม่รับนะครับ ก็ถ้ารับนะครับ ดูนะครับ มันจะหักภาษีนะครับแปดล้านนะครับ ก็จะได้แค่สิบสามล้านนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะรอเติม วี ไอ พี นะครับ มันจะได้เยอะกว่าสิบสามล้านนะครับ ก็รอนะครับ ก็วันนี้มาย้าย ไอ ดี บนโทรศัพท์นะครับ ขี้เกียจเปิดคอมนะครับ ก็เสียดายมากนะครับ แคปซูลเลเวลสิบสามนะครับ ก็เสียดายมากนะครับ ก็เล่นมาตั้งนานก็น่าเสียดาย match reward ด้วยนะครับ เนี่ยสองร้อยสี่สิบเอ็ดชิ้นนะครับ เยอะมากนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไอ ดี นี้นะครับ ก็ไปดูเอ่อผู้จัดการต่อไปเลยนะครับ นี่ครับ ก็ได้ทำการ เออ นี่นะครับ ก็สามล้านนะครับ ตังก็มูลค่าทีมสิบล้านนะครับ ก็คือเมื่อวานนะครับผมเพิ่งทำทีมเองนะครับ ก็ดูทีมก่อนนะครับ ก็ถ้าใครอยากเสนอตัวนะครับ ก็มีงบประมาณสิบห้าล้านนะครับ ฟูลอะไรก็ได้นะครับ ก็แนะนำผมได้นะครับ ข้างล่างนะครับ ก็เป็นนอยเออร์นะ ปีสิบสี่บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็ฟิลิปลามอ่าศูนย์แปดนะครับ แล้วก็ดันเต้นะบวกสองนะครับ อ่า แล้วก็บัวเต็งนะครับ เจรมบัวเต็งนะครับ แล้วก็อาราบ้านะครับผม ส่วนเอ่อปีกขวานะครับ ก็คือเลโอเนลเมสซี่บวกสองนะครับ ส่วนปีกซ้ายก็คือเนย์มาร์นะครับ อ่า กับซัวเรสนะครับ บวกศูนย์นะครับ เพิ่งทำเมื่อวานเองนะครับ ก็ได้เท่านี้แหละนะครับ ก็มาดูไอเทมที่ใช้งานนะครับ โอเคนะครับ ไอ ดี นี้ก็ยังไม่เล่นนะครับ ประมาณก็ประมาณนี้นะครับ อ่า แผนนักเตะก็ เปิดดีกว่านะครับ เปิดสามใบเลยนะครับ ปึ๊บ อือหือ อากินเฟเยฟก็มานะครับ ซาคาโดก็ โอ้ ตัวละสองหมื่นนะ เครียดมาก โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตดูแพ็กเกจนักเตะสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าผมอาจจะเติมนี่นะครับ อืม ไม่ใช่ดิ นี่กล่องละห้าบาทนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ กล่องละประมาณห้าบาทป่าวะ เออ ห้าบาท น่าจะห้าบาทนะครับ นี่กล่องละประมาณห้าสิบ นี่กล่องละห้าสิบนะครับ นี่กล่องละห้าสิบบาทนะครับ ของห้าสิบบาท แล้วก็นะครับ ก็ผมอาจจะเติมซื้อนะครับ ก็นี่นะครับ <coughs> กล่องนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับ ไม่ก็ผมก็จะซื้อกล่องนี้ที่พี่แว่นได้เปิดไปนะครับ อ่า ก็ขอดูไอเทมที่ใช้งานนะครับ ผมจะซื้อเป็นแพ็ค เออ แพ็คเงินนะครับ อืม ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับ ก็เคยเปิดกล่องเนี้ยครับ ผมว่าคุ้มที่สุดแล้วมั้งนะ กล่องนี้นะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ถ้า สามแสนเก้าบาทถามว่าคุ้มไหมก็ สิบบาทกันละกัน สิบบาทได้สามแสน ก็เกิดถ้าคุณเติมห้าสิบใช่ป่ะ คุณก็ได้ประมาณห้ากล่องนะครับ ประมาณห้ากล่อง เติมร้อยหนึ่งก็ได้หนึ่ง เอ่อ สิบกล่องนะครับ ก็ถ้าคุณเปิดได้ แปดสิบล้านล่ะครับ เปิดได้คันนักเตะหนึ่งจาก ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี นะครับ หน้า สิบ ดับเบิลยู ซี นะครับ ก็สามล้าน ก็ <coughs> ครับ ส่วนด้วยสิบสามก็โอเคนะครับ ก็ ก็แพ็ค เอ่อ ก็กล่องนี้นะครับ ก็ผมก็ว่าโอเคนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูที่อะไรหลายๆอย่างนะครับ อ่า ตอนนี้ F มีอยู่หกนะฮะ ถ้ามีเยอะก็เปิดแล้วนะ โอเคนะครับ อ่า วันนี้เราจะมาตีนักเตะกันไม่ใช่เหรอ พูดซะยาวเลยนะครับ ก็กดที่ตลาดนักเตะนะครับ อืม แพทหน้าขึ้นบวกห้าเลยเหรอ เป็นเก้าแปดเลยเหรอ เมสซี่ ชิปสกอร์หนึ่งร้อยเลยนะฮะ เร็ว เอ่อ ตำแหน่ง เอ่อ อาร์ ดับเบิลยู ควบคุมบอลก็ใช้ได้นะ นี่แค่เลเวลหนึ่งนะ ถ้าเลเวลยี่สิบก็ อะไร สักครู่หนึ่งนะครับ ก็เอาไว้มาวันนี้มาแนะนำกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอน เอ้ยไม่ใช่คลิปหน้ามาตีนักเตะกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย